วรินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ขอร่วมอภิปรายญัตติด่วนด้วยวาจาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรศึกษาปัญหาและการแก้ไขกฎหมายเพื่อป้องกันธุรกิจที่เข้าข่ายการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่จากกรณี The iCon ค่ะ ท่านประธานคะ ข้อมูลล่าสุดจากศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะคะที่ผ่านมามีผู้เสียหายที่รับการสอบปากคำแล้วจำนวนทั้งสิ้น 7,606 รายค่ะและมีมูลค่าความหายกว่า 2,262 ล้านบาทเศษ โดยผู้เสียหายส่วนใหญ่จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะส่วนหนึ่งจะมาจากกองบังคับการปราบปรามและส่วนที่2จะมาจากศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสปกตล.ค่ะซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้จะมีหน้าที่ในการรับรวบรวมสืบพยานของผู้เสียหายทั้งหมดค่ะ แต่สิ่งที่สะเทือนใจดิฉันมากไปกว่านั้นค่ะท่านประธานและเชื่อว่าคนไทยทุกคนวันนี้หลายคนที่ได้ติดตามข่าวสารอยู่ จักรวาล The iCon วันนี้ทำให้เรารู้สึกอยากมีส่วนร่วมเข้าไปแก้ไขปัญหานี้ค่ะเพราะประสบการณ์ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนมาบอกเล่าที่ถูกหลอกนำเงินเข้าไปลงทุนในห่วงโซ่ธุรกิจนี้จนสิ้นเนื้อประดาตัวประชาชนหลายคนค่ะนำเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาร่วมลงทุนด้วยความหวังและความฝันว่า The iCon จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น และมีอีกหลายคนค่ะที่ต้องตัดขาดจากครอบครัวตัดขาดจากญาติมิตรเพราะไม่กล้าสู้หน้าทำให้ครอบครัวเป็นหนี้เป็นสินสินค้ากองเต็มบ้านขายไม่ได้มีแต่ผู้ขายค่ะแต่ไร้เงาผู้ซื้อเพราะสินค้ามีมูลค่าแพงจนเกินไป และสินค้าบางส่วนก็หมดอายุแต่บริษัทไม่ได้ชดเชยหรือเยียวยาใดๆค่ะบางคนโชคร้ายกว่านั้นค่ะเครียดจนขั้นถึงกับจนขั้นเสียชีวิตและนี่ไม่ใช่กรณีเดียวค่ะที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย แต่ดิฉันกำลังจะพูดให้ท่านประธานทราบว่ามันกำลังสะท้อนว่าสังคมไทยกำลังมีวิกฤตค่ะท่านประธาน วิกฤตแรกที่เราจะต้องมองให้เห็นก็คือวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจซบเซาค่ะ เมื่อภาวะเศรษฐกิจซบเซาและหนี้สินครัวเรือนพุ่งความหวังของคนจนคือการหารายได้ที่รวดเร็วจึงมีทางออกไม่มากนักเล่นหวยลงทุนที่ได้ผลตอบแทนมากๆและนอกจากนี้ค่ะเราเห็นในหลายๆกรณีค่ะท่านประธานธุรกิจหลอกลวงจะหลอกล่อด้วยการโชว์ความร่ำรวย เพราะสังคมไทยวันนี้ต้องยอมรับค่ะว่าเรานับถือคนรวย โดยที่เราละเลยที่มาที่ไปของความร่ำรวยนั้นว่าเกิดจากอะไร การฉ้อโกงประชาชน การเล่นกับความละโมบ การหลอกลงทุนจึงไม่เคยจางหายไปเลยจากสังคมไทย ไม่ว่าจะยุคแชร์แม่ชม้อยจนถึงปัจจุบันค่ะ มันเกิดขึ้นในทุกวงการ และล่าสุดค่ะ มีเพจดังออกมาโพสต์เกี่ยวกับบ้านแชร์น้องแครอท ระบุว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ของสงฆ์อีสานค่ะท่านประธาน มีผู้เสียหายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระสงฆ์เกือบทั้งหมดนะคะ หลังหลอกพระสงฆ์ที่อยู่ในภาคอีสานมาร่วมลงทุนเทรดกับบริษัทขายฝัน อ้างว่า 5 ปีจะมีบ้านมีรถ ตอนนี้มูลค่าความเสียหายก็ไม่ยิ่งหย่อนไปเลยค่ะ มีมูลค่าเบื้องต้นกว่า 1,000 ล้านบาท ซึ่งเรื่องเหล่านี้ค่ะ นายชูศักดิ์ศิรินิลก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพุทธศาสนาก็ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นเจ้าภาพในการดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็กำลังดำเนินการอยู่ ท่านประธานคะ ทั้งหมดทั้งมวลของธุรกิจเนี่ยแบบไหนกันคะที่ทำให้คนไทยถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว ซับซ้อนเกี่ยวข้องหลากหลายวงการ และที่สำคัญไม่พ้นการเกี่ยวข้องแม้กระทั่งแวดวงการเมืองค่ะ เป็นขบวนการที่ต่อเนื่องยาวนานได้เพียงนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ รัฐบาลต้องไม่นิ่งนอนใจ รวมทั้งสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ค่ะ ควรพิจารณาแก้ไขกฎหมายให้ครอบคลุม ยิ่งขึ้นเพื่อปิด ไม่ให้เกิดเหตุในอนาคตค่ะ นอกจากนี้ค่ะ รัฐบาลณปัจจุบันนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ได้มีผลการประชุมโดยคณะรัฐมนตรีได้หารือกันเรื่องของการขายตรง และก็สินค้าออนไลน์ที่เป็นข่าวรายวันอยู่ ซึ่งได้ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จัดให้มีช่องทางให้ประชาชนเข้ามาแจ้งเบาะแสและแจ้งความได้อย่างรวดเร็วขึ้นเพื่อลดความเข้าใจผิดของพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ รวมถึงการให้กระทรวงสาธารณสุขและอย.เข้าไปตรวจสอบคุณภาพสินค้าออนไลน์ทั้งหมด และก็ยังมีมาตรการป้องกันโดยการให้กระทรวงการคลังค่ะเข้าไปกำกับมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดการทำธุรกิจลักษณะนี้หรือแชร์ลูกโซ่เกิดขึ้นได้อีกค่ะ เรื่องนี้ค่ะสะท้อนว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหาค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ทางรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจ เราจึงเห็นการจับกุมอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ และคิดว่าจะต้องมีการสอบสวนต่อว่าใครทำอย่างไร และมีที่มาอย่างไรเพื่อความละเอียดรอบคอบขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติเราเองสภาผู้แทนราษฎรก็มีหน้าที่ทำงานคู่ขนานไปกับฝ่ายบริหารค่ะการใช้กลไกสภาเข้ามาจัดการล่าสุดค่ะท่านสสเลิศศักดิ์พัฒนกุลชัยประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดค่ะและดิฉันในฐานะเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการปปงและยาเสพติดเนี่ยก็ได้รับเรื่องของการสอบทุจริตของ The iCon แล้วนะคะซึ่งก็จะดำเนินการควบคู่ไปกับคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงเพื่อทำหน้าที่คู่ขนานกันไปค่ะนี่ไม่ใช่กรณีแรกในประเทศไทยค่ะที่มีการ แชร์หลอกลวงคนหมู่มากและเดือดร้อนเป็นจำนวนมากและเป็นวงกว้างค่ะและไม่มีใคร สมควรถูกฉ้อโกงจากธุรกิจแบบนี้ค่ะดิฉันจึงขอเป็นเสียงสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาปัญหาและแก้ไขกฎหมายอย่างจริงจังค่ะ เพราะรูปแบบของการหลอกลวงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและอาศัยช่องว่างของกฎหมายค่ะเพื่อป้องกันธุรกิจที่เข้าข่ายการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนจากบริษัทกรณี The iCon Group ที่ผ่านมาหรือธุรกิจการหลอกลวงให้ลงทุนทุกประเภทที่กำลังเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ณปัจจุบันนี้ค่ะขอขอบคุณค่ะท่านประธาน